กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพบกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ เสียดาย แต่มันก็เข้าอยู่ แต่หนึ่งมันเด่นทั้งบนทั้งล่างเนาะแอดก็เว้าอยู่ว่า ฟัน16เนาะค่ะ ฟัน16พี่น้องนะคะ โอ้ย แต่มันก็เข้าพี่น้องซื้อกันไว้อยู่ดอกเนาะ17 71ของเฮาก็เข้าอยู่ที่ใบเต็มเนาะค่ะ10ล่างฟัน1หลักหน่วยไหมแต้มเดียวไหมค่ะ เอาไหมพี่น้อง แต่ว่าแอดวงตัวเน้น7117สิมีผู้กันไว้อยู่ดอกตี้บนรางเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้เสียดายเนาะพี่น้อง มันไปออกทางหน้าเนาะ16ไปออกหาโตเนาะค่ะ โอ้โหแอดมันมากเลยเนาะค่ะ โอ้โอ้โอ้ยเอาไหมพี่น้อง รอบหน้าแอดจะจับสรุปจับชนให้เป๊ะก็นี่นะคะ แต้มหนึ่งล่างแต้มเดียว แต่แอดฟันให้เม็ดเดียวที่หนึ่งเนาะค่ะ เม็ดเดียวที่หนึ่งโอ้นะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเลขติดบน7ยังเข่าอีกนะคะ เลขติดบน แอดฟันให้7อยู่แอดมัก7เม็ดเดียวคือกันเนาะค่ะ แอดลงคลิปได้แอดก็ว่าแอดมัก7รอบนี้บนเนาะค่ะ แต่ไปอยู่หลักร้อยบ่ปลื้มปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่นหลักที่พ่อสิแต่ว่าผู้นั่นเป็นจับเป็นก็ได้อยู่ดอกเนาะค่ะ ของแอดนี่ค่ะ เลขติดนะคะ เลขติดยังไม่หลุด1กับ7ใบเต็มนี่บ่ได้ฟันล่างฟันบนเนาะค่ะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ เข้าที่ตัวกลับ ของน้องต้ามาที่3อยู่เนาะค่ะ แต่บ่มี32เนาะพี่น้อง เอา3นะคะ ของเซียนสารคามเด่นหลุดเลยนะคะ เด่นหลุดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะของเซียนสารคามเด่นหลุด เดี๋ยวไปไล่เบิ้งสูตรนวลหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะใบเต็มของแอดเขาเนาะตัวกลับก็เอาโหลดเนาะพี่น้องเนาะเลขบ่หลายคูพี่น้องก็สิกลับไว้อยู่ดอกจังชุดสรุปนั่นจะมีผู้กลับไว้อยู่ดอกตี้เนาะค่ะ บนรางเนาะค่ะนะคะ10หน่วยบนของเฮาหลุดเด้อค่ะหลักหน่วยรอบนี้นะคะ มันเป็น2เนาะค่ะพี่น้องเป็น2เด่นบนรู้สึกว่าจะหลุดหมดเลย เขาอยู่หลักหนึ่งอยู่10หน่วยบนอยู่สูตรนี้อยู่ค่ะนะคะ สูตรนี้ที่732เนาะค่ะหลุดงวดเดียวอยู่เอาคือเก่าเนาะพี่น้อง เอาคือเก่าเพราะว่าเดินดีๆมาเงี้ยวๆอยู่เนาะค่ะหลุดงวดเดียวแอดจะเฮ็ดลงอยู่สักก่อนเนาะค่ะ ปกติหลุดปุ๊บแอดทิมปุ๊บโหลดเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ สูตรบนเข้าที่ อันนี้หน่วยบนไม่เข้าเพราะว่ามันไม่ใช่เด่นบนเนาะค่ะสูตรนี้ลงไป เนาะค่ะ10บน สูตร 4 หลุดออกจากใบนั้นเนาะค่ะ หลัก10บนยังเดินต่อพี่น้องสูตรนี้ ที่7 3 2เนาะค่ะ เดินหลายสูตรอยู่พี่น้องเดินหลายสูตรอยู่เพราะท่านได้หลุดซะทีเดียวแอดยังกันสิวกันแหลอยู่เนาะ แอดยานมันไปเมิดเลยนะคะแอดฟัน1เม็ดเดียวมื้อนี้กะ ล่างพร้อมพี่น้องฟัน1เม็ดเดียวที่ล่างพร้อมนะคะหลัก10 2สูตรนี้ชนกันที่3อยู่ เอา ดีใจน้ำพี่น้องผู้ที่จับถือเด้อค่ะผู้จับบ่ถือก็เอาไหม เลขเขาบ่ใช่ว่าเฮาจะถือดอกพี่น้องนะคะ เอาไหมเนาะค่ะเนาะเอาไหมเด้อ นะคะ หลัก10 2สูตรนี้หลัก10บน ยังเดินดีและเดินต่อ2สูตรนี้ชนกันที่3เนาะค่ะ นะคะชนกันที่3หากระเด่นเด่นพี่น้องแอดละมักแห้งหลัก10บนเดินดียังไม่หลุดนะคะแต่หลักหน่วยหลุดแล้วเอาไหม นะคะ หลัก10ล่างมันชนกันเยอะมากพี่น้องจนแอดฟันเราอยู่ในช่องที่เฮาบ่ได้เอาออกมานะ เยอะมากที่1เนาะค่ะ แอดฟัน1ที่หลัก10ล่างเลยงวดนี้ พี่น้อง มันคือบ่16ให้แน่เนาะค่ะโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ16ไหม เอาสู่ต่อพี่น้องค่ะสู่ต่อ เข่าตัวกลับอยู่ดอกชุดสรุปเนาะค่ะ ก็เอาไม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้17มาน้ำกันเลยค่ะที่10ล่างมาทั้ง7ทั้ง โอ้ยเนาะพี่น้อง สูตรนี้นี่แอดมาคักได้นี่ค่ะสูตรเนี่ย ตัวเลขมันสเต็ปมันเดิน ยาวอยู่ดิพี่น้องเนี่ย ชนที่1ที่หลัก10 10หน่วยล่างเห็นบ่ค่ะพี่น้อง2ตัวนี่ หัวขอมัน10ล่างโอ้ยเนาะ10ล่างจริงๆแล้วมัน แมนอยู่ค่ะ10ล่างมันคือไปอยู่หลักหน่วยล่ะพี่น้อง กาผิดนะคะเพราะว่าแอดจะได้เอาไปแก้ไขเนาะ แก้ไขใส่สีไหมมันเข่าอยู่มันต้องไปอยู่หลักหน่วย เป็นหยังคือหลงบ้านเลขที่เนาะ7เอ้ยเป็นหยังคือไปพุ่นเนาะลูก เอา นะคะ 10ล่างแอดเอาลงจากสูตรพี่น้อง3สูตรหนึ่งเนาะแต่วันนี้มันชนกันที่1เยอะมากเลยอยู่ในช่องเฮา ที่แอดบ่คัดลงหมดเนาะค่ะแอดจะต้องยึด4ตัวเพราะว่า3ตัวมันหลุดง่าย เอา4ตัวมาดึงเกมนำพี่น้องนะคะแนวทาง4ตัวเนาะค่ะ แอดเดี๋ยวนี้แอดแกะเทียบ4ตัวเลยนะคะ4ตัวถ้ามันชนมันก็เด่นเท่านั้นล่ะพี่น้อง ดีใจ10ล่างเดินต่อเนาะพี่น้องเนาะ10ล่างกับ10บนยังไม่หลุดนะคะ10ล่าง10บนยังไม่หลุด หลักหน่วยล่างของเฮาโอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง หยาหูเลยพี่น้องหยาหู6กับ7แม่ค่ะโอ้ยเนาะ ชนขนาดนี้ก็บ่มาเนาะพอเอ้ย สูตรนี้เข้าอยู่ค่ะหลักหน่วย โอ้ยเนาะ คือบ่เข้าให้พี่น้องแน่เนาะค่ะ โอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ17หลักหน่วย หน่วยล่าง6 1ก็ยังมาเด่นล่างอีกอยู่เด้พี่น้องล่างนี่เด่นบนก็เด่น1 6ก็เด่น1คือกัน อันล่างก็เด่น1คือกัน6กับ1นี่เด่นทั้งบนทั้งล่าง นะคะ แอดก็ไปจับตัวชนพุ่นแล้วเนาะค่ะ7มันบ่ชนแม่ค่ะพี่น้อง7มันบ่ชนนะคะ แอดก็ไปจับตัวชนซะก็ หน่วยล่างเอาสู่ต่อพี่น้อง นะคะสู่ต่อสู่ต่อเข่าเดินไฮไลท์สูตรอยู่ค่ะ10ก็เดินนะคะหน่วยกับเขาเป็นบางสูตรเนาะค่ะ นี่คือสูตรพระเอกเนาะค่ะพี่น้อง แต่ถึงจะไปอยู่หลักร้อยแต่เขาก็ยังเดินอยู่เนาะเอายังดีกว่าหลุดเนาะค่ะ7 3 2แอดโฟกัสมากเพราะว่าเขาเดินยาวมากพี่น้องสูตรนี้ คือ หยุดแต้มผิด จ้ะผู้ใดที่บ่ท่านได้เห็นสูตรต่างๆเดี๋ยวแอดจะลงให้เด้อค่ะ สำหรับเสาร์อาทิตย์นี้เสาร์นี้ มื้ออื่นนี่ล่ะแอดจะ นี่แอดสิเฮ็ดลงก่อนจะเฮ็ดรัฐบาลไทยแอดยังบ่ทันได้เฮ็ดรัฐบาลไทยอยู่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ10บนลาวพัฒนา10บนลาวพัฒนา2สูตรนี้หลุด เข้า2สูตรเนาะค่ะแอดเอาลงน้ำกันมี4สูตร ไปตามกันไหมเนาะค่ะพี่น้องไปตามกันไหมเนาะค่ะ ไปเข้าหลักหน่วยพุ่นเนาะค่ะ นี่คือสูตรพระเอกเนาะค่ะ พี่น้องเนาะนะคะ โอ้ ดีใจนำพี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดได้เนาะ แนวทางของเฮากะจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แอดสรุปงวดแรกเนาะค่ะพี่น้อง สรุปงวดแรก ฟันบน 7 ฟันล่าง 1 โอ้ย หันใจบ่ฮอดท้องนำ 17 กับ 16 เนาะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะคือตัวมัน ตัวมันมากก็คือ 67 กับ 71 กับ 16 นี่ล่ะ กันไว้ย่านมันเป็น 19 เนาะค่ะ มันก็เด่นชนกันหลายอยู่นะคะ สู้ใหม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้สรุปงวดแรกก็ถือว่าบ่ได้ขาดไปซะทีเดียว แอดฟัน 1 ล่างกับ 6 ไว้ มัน 6 มันหลุดเนาะ ตัวเดียวข้างล่างก็คือ 1 ข้างบน 7 แอดวงไว้อยู่นั่นค่ะ นะคะ เอา สู้กันใหม่พี่น้องค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ